สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วิเคราะห์กราฟหุ้น 20 ตัว ก่อนเปิดตลาด ประจำวันที่ 30 เดือน 5 2025 นี้ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี DELTA KBANK ADVANC CPALL BBL EA SCB PTTGC BDMS True SCC GULF PTTEP CCET KTB อมตะ Top AOT WHA แล้วก็ IVL ตามลำดับนะครับนะ ไม่เป็นการเสียเวลาขายยาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ วันเสาร์นี้จะเจอกันแล้วนะครับ กับงาน สัมมนาหุ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน ภาค อีสาน อีสานใต้ <laughs> อีสานใต้นะครับ ก็ วันเสาร์นี้นะครับ ช่วงบ่ายนะ สามารถมาเจอกันได้นะครับ ใครที่เป็น FC พี่กวีนะครับอยู่ภาคอีสานก็มาเจอกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับ FC ช่อง Money Better ก็มาเจอกันได้นะครับ สามารถ Walk in มาลงทะเบียนได้นะ เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ เริ่มสัมมนาก็ 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ ที่โรงแรมเซ็นทราอุบลราชธานีนะครับ หรือว่าใครกลัวไม่มีที่นั่งนะครับ สามารถสำรองที่นั่งนะสแกนไลน์ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะ walk in เข้ามาเจอกันที่หน้างานก็ได้นะครับ รับรองว่า มีทีเด็ดให้แน่นอน ผมเห็นสไลด์ของทางพี่กวีละโอ้โห มีหุ้นเด็ดให้ด้วยนะครับ มีหุ้นเด็ดให้ด้วยนะครับเรื่องนี้น่าสนใจนะ สำหรับตัวผม พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ติดปัญหาอ่านแนวโน้มไม่ได้ หาแนวรับแนวต้านไม่ได้ ไม่รู้จะซื้อตรงไหน ไม่รู้จะออกตรงไหน วันนั้นนะครับ วันนั้น พี่ๆที่ไม่สามารถดูกราฟได้ จะดูเป็น ดูเป็นเลยแหละ ดูแนวโน้มเป็นเลยแหละ แนวรับแนวต้านดูคร่าวๆได้เลยแหละนะครับ ในวันนั้นวันเดียว เพราะว่าผม มีเครื่องมือให้พี่ๆสามารถ นะครับ สามารถรู้ได้เลย นะ ไม่ต้องไปคิดเอง ไม่ต้องไปถามกูรูเซียนเทพนะครับ ว่าอันนี้ เข้าได้หรือยัง ออกได้หรือยัง พี่ๆไปในงานวันนี้ เจอกันในงานวันนี้ สามารถรู้ได้เองเลย ถ้าได้แบบนี้โอเคไหมครับ ถ้าโอเค เจอกันที่งาน เจอกันที่งานนะครับ คราวนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของเรากันต่อนะครับสำหรับวันนี้โอ้โหค่อนข้างเจ็บแสบนะ ค่อนข้างเจ็บแสบนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ผมขออนุญาตซ่อนอินดิตัวที่วาดไว้ก่อน เปิดให้มันเป็นแท่งราคาแบบ แท่งเทียน เมื่อเช้าเนี่ยโหดมากนะครับ เมื่อเช้านี่โหดมาก นะ คือ เปิดโดดขึ้นไปนะครับทำจุดสูงสุดอยู่ที่ 1,178 1,178 นะครับ แล้วก็ ปิดลบลงมานะครับ ปิดลบลงมา โอ้โห เหลือแค่ 3 จุด บวก 3 จุด จากตอนแรกนี่บวกจุดสูงสุดขึ้นไปนี่ประมาณ 17 จุดนะครับ ATO อ่ะ อารมณ์ประมาณ ATO นะครับ ได้ข่าว ว่าทำ อะไรนะ ยกเลิกใช่ไหม ศาลบอกทำเนี่ยที่พูดมาเนี่ย ยกเลิกนะครับ <laughs> ก็ขึ้นไปนะครับ แต่สุดท้ายเป็นไงครับ ปิดลงมาเหมือนเดิม เพราะหลักๆคือ โอ้สภาพหุ้นไทยนะครับ การลงทุนเศรษฐกิจหุ้นไทยมันแย่นะครับ ถ้ามันยกเลิกแบบนั้นเนี่ย ผมมองนะ สิ่งที่มันได้ประโยชน์ก็คือ ดาวโจนส์นุ่น หุ้นที่มันอยู่ในดาวโจนส์นุ่นน่ะ ถูกป่ะ แต่เซ็ตไม่เกี่ยวนะจ๊ะ มันก็สะท้อนมาที่กราฟนะครับ มันก็สะท้อนมาที่กราฟ ซึ่ง ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ยังต้องลุ้นต่อไปนะครับ ยังต้องลุ้นต่อไป ซึ่งตอนนี้เนี่ย แท่งราคามันเปลี่ยนเป็นสีเขียวนิดนึงนะ แต่เป็นโดจินะครับ ต้องรอดูนะ ว่า วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ จะหลุด 1,155 หรือเปล่า ถ้ามันหลุดก็ลงต่อนะครับ พี่น้อง เพราะว่าแนวโน้มมันยังเป็นแนวโน้มขาลงนะ ผมมองถ้ามันจะกลับตัวนะครับ ถ้ามันจะกลับตัวมันต้องไปยืนเหนือ 1,230 ให้ได้ก่อน ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู most active 20 ตัวกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ ตัวแรกนะ ตัวแรกคือเจ้าตัว Delta นะครับ Delta ก็เป็น แนวโน้มขาขึ้นนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แนวรับ ผมเพิ่มเข้าไปตรงนี้ แม่ เมื่อวานนี้2แดงนะ วันนี้มาเขียวเฉยเลยนะครับ อุตส่าห์รอแถวๆ 95.5 นะครับ ก็ ต้องเพิ่มแนวรับเข้าไปอีก1จุดนะครับ คือบริเวณ 104 บาทนะ104 บาทคือแนวรับนะ ส่วนแนวต้าน 116 บาทนะสำหรับตัว เดลต้า ก็มี 2 กรณีนะครับ ใครที่มีหุ้นนะก็ stop loss 104 บาทนะ ส่วนใครที่ยังไม่มีหุ้นนะครับ ผมมองว่าถ้าเข้าไปตอนนี้นะ จากกราฟเนี่ยมันก็เป็น sideway นะครับ ไม่ได้เปรียบอะไรนะ ไม่ได้เปรียบอะไร รอ ดีกว่า รอให้มันทะลุนะครับ ทะลุ 116 เราค่อย follow buy หรือว่าถ้าคุณมองว่าฉันจะซื้ออยู่แล้ว คุณรับความเสี่ยงได้นะครับ ระหว่าง stop loss ไว้ที่ 104 ก็ทำได้นะครับ อย่างที่สองคือรอให้เขาย่อลงมาที่เส้นแนวรับนะครับแล้วค่อยซื้อขึ้นไป นะสำหรับใครที่อยากต่อราคานะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวถัดมา KBank KBank เป็นแนวโน้ม sideway นะ เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบนะครับ 145 ถึง 167.5 ใครที่มีหุ้น ก็ หลุด 150 ก็ขายออกหน่อยนะ หลุด 150 ก็ขายออกหน่อยนะครับ แล้วก็ ไม่ควรมีหุ้นเลยถ้ามันหลุด 145 นะครับ จากกราฟนะ ส่วนคนที่ไม่มีหุ้นนะครับ ก็ตอนนี้ ยังไม่มีจังหวะ รอดูที่แนวรับนะ 148 145 สามารถรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับอยู่แล้วมีสัญญาณการกลับตัวเป็น2เขียว ก็สามารถรับได้นะ ถัดมา Advance นะ Advance เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่าย่อลงมาที่แนวรับของเราละนะครับ ต้องดูว่าแนวรับที่ 286 รับอยู่ไหมนะ ถ้ารับไม่อยู่แนวรับถัดไปคือ 276 นะ ส่วนแนวต้าน 309 นะครับ 309 ตรงนี้เราก็ ต้องจับตาดูแล้วนะ ตัว Advance ถัดมา CPALL เฮ้ย ไม่ยอมหลุด ยังเหนียวนะครับสำหรับ CPALL คนรอซื้อเยอะเหลือเกินนะ รอที่ 46.75 เยอะเหลือเกินนะ มีแรงสู้ขึ้นมานะ แต่ก็ไม่ไหวนะครับ แต่ก็ไม่ไหว เฝ้าระวังหน่อยนะ ถ้าหลุด 46.75 นะครับ ต้อง ลดแล้วล่ะ ลดระดับการถือหุ้นนะครับ ของตัว CPALL นะ แล้วค่อยมารอรับอีกที โอ้โห หาไม่เจอเลย วีค ต้องดูวีค มารอรับอีกทีนี่แถวนี้เลยนะ 39 40 43ประมาณนี้นะครับ บางคนบอกเฮ้ย40นี่สู้ตายเลย <laughs> ก็สู้ๆนะครับ ส่วนระบบเทรดแบบ Money Better ของเราไม่สนใจนะครับ ขาลง <laughs> ใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ เราไม่อิจฉาใครนะครับ ตบมืออย่างเดียวเยี่ยมที่สุดยอดนะครับ แต่ผมไม่กล้าซื้อนะครับ แนวโน้มขาลงไม่เอานะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎของเราเนาะ โอเค ถัดมานะครับ ตัว BBL หลุดเป็นที่เรียบร้อยนะ หลุด 145 แบบนี้ก็ต้องขายออกนะครับ ต้องขายออกนะ แบบนี้ แนวรับถัดไป 141 นะครับ ส่วนแนวต้าน 149.5 ถัดมาตัว EA นะฮะ EA เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ในช่วงนี้นะ ถ้าเราดูแค่ช่วงนี้นะ <laughs> แต่เราอย่าไปดูภาพรวมนะครับ ภาพรวมพี่เขาก็ลงนั่นแหละนะ ภาพรวมภาพใหญ่ๆ พี่เขาก็ลงนั่นแหละ แต่จังหวะนี้คือถ้าดูในพีเรียดเนี้ยนะ ตั้งแต่กรกฎานะ มาเนี่ยเขาขึ้นมาละนะครับ แนวรับของ EA อยู่ที่ 2.80 บาท แนวต้าน 3.40 บาท นะครับ ถ้าหลุด 2.80 บาท ไม่ดีนะ ถ้าหลุด 2.80 บาท ไม่ดี ไม่ดีเลยแหละ แต่ว่าถ้าสามารถทะลุแนวต้าน 3.40 บาท ได้ แนวต้านถัดไปก็ 4 บาทนะ ถัดมา SCB แท่งราคาสีแดงมาแบบนี้ก็เฝ้าระวังหน่อยนะ ตัว SCB ผมให้แนวรับเป็นตรงนี้นะ 118 นะ ถ้าหลุด 118 ไม่ดีนะครับ SCB ส่วนแนวต้าน 122.5 ตัวถัดมา PTTGC นะครับ โอ้โห ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แนวต้านถัดไปนะ แนวต้านถัดไปคือบริเวณ 22 บาท 50 สตางค์นะ ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปได้นะครับ ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปได้ แนวรับนะ 18 บาท 30 ตัวถัดมานะครับ BDMS เหนียวเว้ยเฮ้ย วันนี้แท่งราคาเปลี่ยนสีนะจากสีแดงเป็นสีเขียวนะครับ ไม่ยอมหลุดลงมานะไม่ยอมหลุดลงมานะ อ่ะแนวรับผมให้ เป็นแนวนี้นะคือ 21.3 นะครับโน้ตไว้เลยว่าถ้าหลุดไม่ดี ส่วนแนวต้านนะแนวต้านธรรมชาติ อยู่ที่ 23 นะ สำหรับตัว BDMS ขาลงแบบนี้ก็ไม่เอานะครับใครที่มีก็ระวังหลุด 21.3 ไม่ดี ถัดมา True เป็นแนวโน้ม ขาขึ้นนะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แนวรับ 12 บาทแนวต้าน 13 บาท 30 จากกราฟก็มีโอกาสนะทางราคาเป็นสีเขียวแบบนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ ต้องเพิ่มแนวต้านเข้าไปให้อีกแนวหนึ่ง 12.9 นะครับพยายามทดสอบ1วัน2วัน3วัน4วัน5วัน5วันแล้วไม่ผ่านนะครับ <laughs> ต้องลุ้นให้ผ่านให้ได้นะ 12.9 ค่อยมองเป้าถัดไปคือ 13.3 นะครับ ถัดมาตัว SCC นะครับ SCC เป็นแนวโน้มขา อะไร SCC เป็นแนวโน้มขาอะไรครับ แนวโน้มขาขึ้นนะเพราะอยู่เหนือเส้นนะครับ ใครที่มีหุ้นตอนนี้นะก็ต้องเลื่อน stop loss มาวางไว้ตรงนี้ เอาไว้ที่โลเดิมดีกว่านะไว้ที่โลเดิมดีกว่า 162.5 นะครับ 162.5 เป็นแนวรับนะ ส่วนแนวต้านถัดไปนะแนวต้านถัดไปคือบริเวณ 188 ถัดมากราฟเป็นแนวโน้มขาลงแนวรับ 43 แนวต้าน 51.25 นะครับ ใครที่มีหุ้นก็สู้ๆนะ ไม่มีหุ้นก็เฉยๆไว้ ถัดมา PTTEP นะเป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์นะแนวรับ 93 แนวต้าน 107.5 ราคามันอยู่ตรงกลางแบบนี้ก็ไม่ต้องไปเทรดเขานะ ถัดมา แคลคอมเป็นแนวโน้มขาลงนะครับเป็นแนวโน้มขาลง แนวรับอยู่ที่ 5.40 บาท แนวต้าน 7.30 บาทนะครับ ถ้าหลุด 4.40 บาทไม่ดีนะแคลคอม ถัดมา KTB นะ KTB เป็นแนวโน้ม ขาขึ้นนะเพราะว่าราคามันก็ยังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับยัง อยู่เหนือแบบนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแนวรับอยู่ที่22 บาทแนวต้าน 24.6 นะใครที่มีหุ้นหลุด22 บาท ขายออกก่อนนะ ถัดมาอมตะ เป็นแนวโน้มขาลงแนวรับ 14 บาท แนวต้าน 16.9 นะ ใครที่มีหุ้นก็ระมัดระวังนะ หลุด 11 บาท 20 ไม่ดีนะ ใครไม่มีก็เฉยๆไว้ หุ้นขาลง ตัวถัดมาท็อปนะครับแม่ ขึ้นมาสวยสดงดงามนะ ตัวท็อปเนี่ย ขอดูว่า gap มันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันต้องมาปิด gap ตรงนี้ถูกไหม 34 บาทนะครับ ท็อปมีแนวต้านอยู่ที่ 34 บาท แนวรับอยู่ที่ 28 บาท 75 สตางค์นะจากกราฟก็ใครมีหุ้นก็ถือไปได้เรื่อยๆนะครับ ใครไม่มีหุ้นก็รอ ที่แนวรับก็ได้ หรือว่าจะ ซื้อเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วรอไปขายที่แนวต้าน 34 แต่ว่าถ้าหลุด 28.75 ก็ออกนะ ถัดมา AOT เป็นแนวโน้มขาลง <laughs> โอ้ย ลงยับเหลือเกินนะ AOT แนวรับ 33 ใช่ไหม แนวรับ 33 นะครับ แนวต้าน 37.25 นะ ถ้าหลุด 33 ไม่ดี เจอกันอีกทีก็ 28 นะ 8 all time low ไหม ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ all time low เดี๋ยวขอดูมันหน่อยนะ ต้องขยับมาตรงนี้ 30 บาทนะ แนวรับถัดไปคือ 30 บาทคือตรงนี้ ถ้าหลุด 30 บาทก็ 25 เลยนะ อันตราย AOT ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ถัดมา WHA เป็นแนวโน้ม ขาลงนะ เป็นแนวโน้มขาลง ขยับแนวรับใหม่ แนวรับ 3 บาท 4 สตางค์นะ ถ้าหลุดตรงนี้ไม่ดีนะครับ หลุด 3 บาท 4 สตางค์ไม่ดีนะ ส่วนแนวต้าน 3 บาท 60 นะครับ ใครที่มีตั้งแต่ 2 บาท 26 2 บาท 50 ยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นมาโซนนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะผ่านยาก โซนนี้น่าจะผ่านยากนะ เป็น killing zone นะ ตรงนี้คือ killing zone นะครับ จุดที่เขาจะฆ่าคุณนะ3.60 บาทถึง3.80 บาทเนี่ย มีคนพร้อมเทหุ้นใส่นะครับ เทหุ้นใส่มือคุณเลยแหละ <laughs> ตัวสุดท้ายครับ IVL ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวรับ 19.50 บาทแนวต้าน 22.20 บาทก็ระวังนะครับ แนวต้านมันอยู่ตรงนี้ละจะชนแนวต้านละใครที่จะซื้อตอนนี้ ไม่ควรนะครับ <laughs> ก็ไม่ควรเท่าไหร่แหละ เพราะว่ามันจะชนแนวต้าน ใครจะไปซื้อที่แนวต้านถูกไหม นะครับ ก็ต้องรอมันย่อนะรอมันย่อ ก่อนดีกว่านะครับอ่ะโอเค ก็ครบถ้วนทั้ง 20 ตัวนะ หุ้นส่วนมากก็จ่อรอหลุด นะครับ รอหลุดละ มันเป็นแนวโน้มไซด์เวย์ซะส่วนมาก รอลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากกราฟที่เราสังเกตมาก็แปลกๆนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังหน่อยละกันนะ ตัวเลขสำคัญ 1,155 นะครับ ถ้าหลุดไม่ดีนะ ถ้าหลุดไม่ดีนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ เจอกันนะครับ พี่ๆนักลงทุนวันที่ 31 นี้นะ วันเสาร์นะครับ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกานะครับ เริ่มงานสัมมนาก็ 13 นาฬิกานะครับ เป็นต้นไปเนาะ FC พี่กวีนะครับ มาเจอกันได้ มาเจอพี่กวีได้นะครับ FC Jack Money Better มาเจอกันได้นะครับ พี่ๆจะได้ทั้งความรู้ข้อมูลนะครับ จากพี่กวีไป แล้วก็พี่ๆจะได้ ความรู้และเทคนิคในการเทรด เทคนิคอลจากผมไปนะครับ เจอกันวันงานครับ สวัสดีครับ